เกมนี้ก็จะเกมเหมือนมากเลยนะคะทุกคน
Ready? Let's go.
ไปนะไปนะไปนะ โฆษณาไม่ได้นะคะ เอาหมดคุณโกเฟรนก็ได้นะคะ นี่ไม่ได้ซื้อมานะมันไอ้นี้เองนะคะหมดคุณไม่ชีซื้อมานะคะ200 บาท ดูโกเฟรนเหมือนจริงมากไม่เคยเห็นตัวจริงแบบนี้ คือแบบโคตรช้าเนี่ยจังหวะ น่าเบื่อ อะไรเนี่ย ทำจริงโกเฟรน เธอมาทำหมดอะไรของเธอเนี่ย ลูกศรก็เบี้ยวไปหมดแล้ว ให้ฉันทำอะไรเนี่ยโกเฟน ว่าฉันให้ร้องเพลงเนี่ยแบบนี้ เมื่อกี้กดพลาดนะคะขอโทษด้วยนะคะทุกคน อะไรเนี่ย แค่นี้ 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 อะไรวะ โคตร อะไรเนี่ยไปดูโหมดแม่ชีก่อน เป็นโหมดนูบนะคะทุกคน แต่เพลงโคตรยาว เราสามารถในนี้ได้ด้วยนะ เนี่ยเพลงคุณแรปชัดๆ ป๊อปปี้ป๊อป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 ปี้ ป๊อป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 ปีป๊อปป๊อป ป๊อปป๊อปป๊อปปีป๊อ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 ปีป๊อปีป๊อป๊อ อ่ะ ป๊อปีป้าป๊อปีป้าป๊อปีป้าป๊อ เกมนี้ถ้าทุกคนขอมาก็ไม่เป็นไรนะคะ อะปะปะปีปามี ถ้าที่ตอนพี่บอยเฟนทำแบบนี้มันก็เหมือนจริงมากเลยนะคะ โอเคทุกคน โอเคเพลงจะจบแล้วนะคะก็แค่นี้นะคะเพลงเนี่ย
บ่แม่นขอทานเฮาบ่ต้องการเสใจเก็บเอาคืนไปคัน
เพลงบ้าอะไรเนี่ย ไหนเรา
บ่แม่นขอทานเฮาบ่ต้องการเสใจเก็บเอาคืนไป
เชี่ยโฆษณาฮะตอนที่เรา อย่างนี้นะ ไอ้เต้นเต้นนี่เราไม่ค่อยเอา นี่ไหม เอาเจ้า ไม่เอาดีกว่า เอาใส่นี่มามึงนี่มานานี่นามานี่ปอซี เออาเออาอีอาอูอาอีอาอูอาอีอูอา อีมิกุมึงตายเนี่ย ให้กูกดทีเดียว แค่เนี้ยแค่เนี้ยฮะ คนทำแม่งโคตรโง่เลยแบบนั้นได้ ฟังเพลงมัน เมื่อกี้มันค้างนะคะขอโทษด้วยนะคะที่จังหวะมันไปไม่ได้ ยังแป๊กเลย โอเคอาจทุกคนจะรอนานก็ได้นะคะเอาเพลงอะไรก็ได้นะ โอเคแล้วก็ออกมาง่ายนี้แล้วนะคะก็ เราก็จะเอา คนนี้เลยค่ะแล้วก็ ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปป๊อปยูป๊อปยูยู เฮ้ยน้องน่ารัก น่ารัก น่ารักอยู่แล้วแหละ คนนี้มันน่ารักกูบอกเลย และดูคนทำและดูมัน ตืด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 บ้าอะไรเนี่ย อ๋อ คือแบบคนทำแบบ ดูสิ เราต้องชนะ เจ้าหัวทีวีนี่ให้ได้สุดน่ารัก เฮ้ยตรงนี้เราชอบนะจังหวะนี้เราชอบ เอ้ย อ้าวอีเอออา จะใช้มือเดียวอยู่ตลอด โอ้ยมึงขึ้นอะไรมึงสักทีเนี่ยเยี่ยวแตก เป็นเชี่ยอะไรเนี่ยกูถามจริง นี่นะคะ เชี่ยแม่ง คนครับมันทำให้เราพลาดด้วยทุกคนแม่งสัตว์แม่ง ขึ้นมาต่อหลอดตอนที่กูเล่นเพลงนี้กู ขี้เกียจไอ้นั้นแล้ว ไม่เอา เอะอะอืออืออะอะเอะอะอือเอะอะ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 เอะเชี่ยแม่ง กดหับ ที่สัตว์ ว่านรกชัดๆ
Your dream. Whoa! Isn't that crazy? Okay. Wow.
ป๊อปป๊อปป๊อปปี้ป๊อป ไอนะฮะ I am Jessie ถ้าโกเฟนมาทำท่านี้ตลอดเลย ปีปอปีปอปีรีบีบอรีบอรีรีบอบอบีไปไปไปบอบีปอปิงปอบีปอรีปูปีปอบี
นอนได้แล้ว พอแล้วลูกดึกแล้วลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคน เอะอะอือ อะอะอะอือเอะอือเอะอะอือ Girlfriend นายทำปากอะไรแบบนั้นนะ girlfriend นายไม่คิดเลยหรอว่านายจะคิดแตก อยู่ในโถส้วมและกาลามังที่นายชอบไง girlfriend แล้วมันก็มาพาเรามาเข้าใช่ไหม อยากได้ไปเต้ โอเค บ๊ายบายด้วยนะคะ